สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวร มหาราชนะครับ ซึ่งเป็นศาล ที่จะสร้างขึ้นมาถวายสมเด็จพระนเรศวรเมื่อครั้งหนึ่งท่านเคยเสด็จ มาประทับที่นี่ครั้ง ประวัติศาสตร์ผมเล่าบิดเบียนเองนะครับเมื่อสักครู่ไปดูข้อมูลอีก อีก ข้อมูลหนึ่งโอ้โห เขาให้ถอดรองเท้าแต่นี่เลยเหรอพี่ <laughs> ผมก็คงจะไม่ขึ้นแล้วงั้นเนี่ย เขาหลอบร้อนตีน
ไม่ไม่ร้อนค่ะได้
ได้อะครับ ก็คงขึ้นได้แค่นี้เนาะ ขึ้นได้แค่นี้เนาะ
ได้ขึ้นสุดก็ได้
<laughs> ไม่กล้าขึ้นแล้ว
แต่ข้างบนมีมีพรมอยู่
ครับ ข้างบนเป็นพรม ก็ประวัติการสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรนี้ก็สมัย เพิ่งมาสมัยใหม่นี้ครับ ประวัติความเป็นมาของศาลพระนเรศวรตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณรอบๆด้วยเลยครับ แล้วก็ ประวัติคร่าวๆครับ เมื่อสักครู่นี้ผมไปวัดศรีคุณเมืองไปอ่านประวัติของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเนี่ย เกี่ยวกับการมาตั้งทัพที่จังหวัดหนองบัวลำพู ในพศสองพัน หนึ่งร้อยสิบห้า ก็ เยื่องเยื่องกันมาพศสองพัน อ่า วิพศสองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับทางทัพหงสาวดีพระเจ้าบุเรงนองสั่ง ให้ทัพกรุงศรีอยุธยายกทัพไปช่วยตี เมืองเมืองจันทร์ก็คือ กรุงศรีศาสนาชนะหุดในตอนนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่า พระแก้วมรกตยังหลุดอยู่ที่เมืองจันทร์ได้ยังไงก็ดูเหมือนเขาตีแตกไปแล้วด้วยครับ ก็ พระนเรศวร เสด็จไปยังไม่ถึง กรุงเวียงจันทร์ก็ประชวรด้วยไข้ทรพิษ ก็ในพงศาวดารของพญาดำรง ชยานุภาพก็นักประวัติศาสตร์พระบิดาของประวัติศาสตร์ของชาติไทย ก็ ท่าน เขียนไว้ว่าพระนเรศวรกับพระบิดาเสด็จกลับทางนี้ครับแล้วก็มาพักทัพอยู่ที่ นี่ครับจะเห็นหนองน้ำก็เป็นจุดพักทัพฝั่งโน้นเป็นวัดมหาชัยครับเป็นวัดเก่าแก่ของ พ่อวอพ่อตาเคยมาตั้งตั้งแต่สมัยธราวดีด้วยซ้ำไป ก่อนล้านช้างก่อนสุโขทัยก่อนอยุธยาครับ ครับ ท่านกลับมาพักทัพที่นี่เป็นไข้ทรพิษนะครับประวัติศาสตร์ก็ เลอะเลือน ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เลอะเลือนผมก็พูดเลอะเลือนไปครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูประวัติการสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรจุดนี้จะได้รู้เลยว่าใครเป็นคนสร้าง นี่ครับ ประวัติศาสตร์การสร้างศาลสมเด็จพระนเรศวรเมื่อปีพศสองพัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ดสมเด็จพระนเรศวรซึ่งสมัยคงเป็นเจ้าเมืองคองอยู่ที่พิษณุโลก มีพระชนสิบเก้าพรรษาได้เสด็จกองทัพ ออกติดตามพระมหาธรรมราชาก็คือพระบิดาคือ คือพระเจ้าแผ่นดินของอยุธยาแต่เป็นประเทศราชของ หงสาวดีนะครับตอนนั้นนะ เพื่อมาล้อมกรุงศรีสัตนาคณหุตไว้ร่วมกับกำลังพลของทัพหัวเมืองต่างๆ ประทับอยู่ที่ด้านตะวันตกของริม เนี่ย ก็เริ่มไล่กันไปตั้งแต่นี้พระเจ้าชัยเชษฐาก็มาตั้งฐานทัพอยู่ที่นั่นแหละครับวัดศรีกุมเมืองที่ผมไปมา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้าง พระเจ้าอยู่หัว ให้สร้างเป็นที่ระลึกในสมัยของพระยาอุดร ศรี โขมะสากรเกต อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรคนที่ห้าต่อมาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัว สกุลพันธ์ได้นำบูรณะศาลสมเด็จพระนเรศวรขึ้นมาใหม่ครับ ถ้าถ้าถ้าตามประวัติ พระนเรศวรยกทัพกลับมาจากการล้อมเวียงจันทร์มาพักทัพที่นี่เพื่อรักษาไข้ทรพิษด้วยครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด งั้นที่ผมบอกไปว่าประกาศอิสรภาพที่เมืองแคงหนึ่งหกไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นสองสอง สองพัน ยี่สิบสองหรืออะไรประมาณนั้นครับ ก็ เป็นศาล ก็คิดมโนมะเนาสมัยก่อนครับเดินทัพจากกรุงศรีอยุธยากว่าจะถึงไปถึงเวียงจันทร์ กว่าจะข้ามลำน้ำโขงไปครับ ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ ที่สมเด็จพระนเรศวรได้เสด็จกลับเพราะเป็นไข้ด้วยเหตุผลหนึ่ง และเหตุผลหนึ่งก็พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชไปตีทางประเทศยวนเหมือนกับว่าหายสาบสูญไปประมาณนั้น ทาง ของสวัสดีเขาก็เลยสั่งให้ทัพกลับ อันนี้คือศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ นี่มันเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ชุมชนแต่โบราณเขาก็หาที่ตั้งสร้างบ้านเมืองอยู่กับหนองน้ำ แม่น้ำอยู่แล้วครับ เมื่อก่อนคิดว่าน่าจะใหญ่กว่านี้ เขาจะมีการจัดงานวันที่ สิบแปด นี้ครับ เป็นวันกองทัพไทยก็คือ วันที่สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพ ประมาณนั้น ครับ สำหรับประวัติ ความเป็นความไปความมาผมก็ผิดผิดถูกถูกครับ <laughs> ก็อ่านอยู่ที่เขาจารึกไว้นี่แหละครับ